ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็เราก็มาอยู่กันในเกม Shadow Fight สาม เนาะก็ เข้ามาในเกมก็จะเป็นแบบนี้เนาะให้แต่งตัวที่เรามาแต่งตัวเทหน้ากันเลยขอแต่งตัวแป๊บ
อืม ทรงผม ไม่ไม่ไม่อันนี้มันเกินไป เออ
อืม โอ้เชี่ย เอาสวัสดีลุง เอาละแล้วก็จะตั้งชื่อว่าอะไรดี ชื่อไทยได้ไหม เออไอ ไอหยอย เช็ดเข้ ชื่อไทยได้ด้วย เดี๋ยวเราก็รอมันดาวน์โหลดข้อมูลกันไปก่อนเนาะ โอเค เราตัดไปตอนอยู่ หน้าล็อบบี้กันเลย ก็ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วเนาะมันก็สอนอะไรไม่รู้อันเนี้ยชื่ออะไรวะ ศาสตร์ ท่านนักสู้ยินดีต้อนรับสู่หน่วยรบเงาเป็นครั้งแรก ทีจีเจียนของเรามีหน่วยรบนี้ กิสโม ข้าชื่อกิสโม พร้อมที่จะสู้ไหม ข้ามาที่นี่เพื่อทดสอบเจ้า ว้าว มาดิครับเดี๋ยวใครจะทดเดี๋ยวใคร เดี๋ยวใครก็ได้ได้ทดสอบ อือชอ ต่อไปก็รีดยังไงวะ อืมเสยหน้าไปทีนึง เอาละทีนี้ของจริงละ แม่ มาดิครับ อืมอืม อืออือ อุ้ย มึงใส่เกาะมึงโกงอ่ะครับฮัลโหล ย่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินไปเป้าพี่ชาย อืมมาดิมาดิมาดิ อือ อืม อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่เหรอครับของจริงนี่เหรอ อุ้ยอุ้ย นี่เหรอครับของจริง นี่เหรอครับ ผมนักสู้ซามูไรเก่านะ พี่ไหวเป่า ไม่ไหวอย่าฝืน ไม่ไหวอย่าผืน ทุย บอกแล้ว แล้วก็จบไปอย่างสวยงามนะฮะ เอ่อ วิวหนึ่งเองเหรอนี่ โอ้ โอ้ หัวไวไม่เบานี่ มาดูกันสิว่าเจ้าทำอะไรในอุปกรณ์หน่วยรบของเราได้บ้าง สวมอุปกรณ์ของเจ้า โอเค กดตรงนี้ สวมใส่ โอเค แล้วไงต่อครับ เยี่ยมมาก กิสโมสกำลังรอเจ้าอยู่ใกล้ๆ กับ ด่านของเราในป่าไผ่ ใช่ ซามูไรทุกคนต้องไปฝึกที่ป่าไผ่อย่างนั้นหรือ ทำไมกัน ข้าจะทดสอบเจ้าอย่าขยับนะ บล็อกการโจมตีของข้าให้ได้ ยืนนิ่งๆเพื่อบล็อกการโจมตี โอเค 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 สามครั้งแล้วก็ ลุยดิครับ สามครั้งแล้วก็ลุยดิครับ เออ อืม อิช อิช เออ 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 มาดิ มาดิ เข่าพิฆาต อุ๊ย เอือ เอือ พี่ ครับ ฮัลโหล สามครั้งแล้วก็ลุยเลยครับ บอกบอกแล้วไม่ไหวอย่าฝืน อ๋อมียกสองด้วย อุ๊ยอุ๊ย ก็บอกได้นะก็บอกได้นะ อุ๊ย อุ๊ยเกินไปเป่าเหมือนยกเหมือนยกสองนี่พี่แกโหด อย่า โอ้โห แม่งชุดเดียวตายครับผม ดาบติดพิษปะนี่ โหดเกิน ได้มาสิบเอ็ดเหรียญ โอ้โห ข้าทำให้เจ้ากลายเป็นนักสู้ฝีมือดีให้ได้ไปดูที่ร้าน ไปดูที่ร้านค้าแล้วข้าจะบอกว่าทำไมหน่วยรบเงาถึงพิเศษนัก มันพิเศษยังไงหรอ ให้แพ็กเกจ booster เพื่อสะสมอุปกรณ์ใหม่หรือจะอัปเกรดไอเทมที่มีอยู่ก็ได้โอเค มันกดยังไงเนี่ย มึงฟันชิ้นเดียวมึงฟันรอบเดียวก็ได้แล้วมั้ง เออหมวกกากากมีดกากากอันนึงหมวกแล้วก็ชุดกากาก แค่เนี้ย โอเคเป็นน้ำมูกขออภัยด้วยครับ หมวกเกราะใบนี้ไม่สามารถสวมใส่มันได้จะทำให้เรียนรู้วิธีการสามารถของเราโอเค เวลลบ เดียวของดีเจนที่มีสิทธิ์ใช้ความสามารถเงาเพราะอย่างนี้พวกเรา เออพวกลีเจียนคนอื่นๆก็เลยไม่ค่อยชอบขึ้นหน้าขี้หน้าเราสักเท่าไหร่ มึงมันหน้าอันนี้เกินไปไง เขาก็เลยไม่ชอบกัน เนี่ยเห็นไหมหน้านี่เกินไปอ่ะเขาเลยไม่ชอบกัน เข้มงวดเกินไปไงเอออะไรเนี่ย เป้าหมายของหน่วยรบเงาก็คือการคว้าชัยชนะ เออคว้าชัยให้กับลีเจียน เราจะต้องยึดเปลี่ยนแหล่งพลังงานเงาของ ได ไดนาส สอะไรนี่ สตี้ มึงเอาไม่โทรไว้ตรงสระอีซื้อสระอียังไงวะแล้วกูอ่านยังไงเนี่ยฮะฮัลโหล มาให้ได้ ไม่ท่านมีสปายในเรา อะไรวะ ไดนาสตี้ มาด้อมด้อมมองมองอยู่แถวนี้ทั้งทั้งที่เราสงบศึกกันอยู่เราต้องจับตัวเจ้าวายร้ายนะให้ได้ ร้ายนะให้ได้ เช็ดเคอาวุธอะไรวะโคตรเท่ อือ อือ เอือ อือเอือเอือ เช็ดเค แล้วไงต่อ ตูม ตุ๊บ โอ้ตายแล้วไม่จบครับอย่าเพิ่งตายฮัลโหล อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม เออ เออโอ้โหมึงคอมโบเป็นชุดเลยนะเป็นชุดเลยเออ เออเออ เออ ตายซะ ชื่อ อย่าอย่าครับอย่าขยับบอกแล้วอย่าขยับ จับคอมีอยู่แหละ เคยเห็นเป้า ก็ชนะไปแบบสิวเฉียดอ่ะนะอืม ก็ก็แบบ ง่ายเกิน โอ้ จูน ข้าได้ฟังแค่ เอ้ยได้โปรดฟังแค่ข้าชื่อจูน แม่ทัพของเราเติ้งห่าวกำลังไปที่ป่าไผ่เพื่อทำลายสัญญาสงบศึก ถึงแม้นางจะโกหก เราก็ควรไปตรวจสอบเรื่องนี้ พานางไปกับเราด้วย ก็ เออเออนี่อะไรวะ อ๋อ ชุด ก็ภารกิจไม่รีเราก็จะไม่ไปอะเนาะ เดี๋ยวเราขอแบบ พักยกกันไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้า ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย